ยูนิคอร์นหรือเปล่าลูก
คอนเหรอครับ
<laughs>
ยูนิคอร์นครับ
เอออ่ะยูนิคอร์นหรือไม่ก็ pony นี่แหละใครจะเรียกอะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็จะมีเป็นภาพ
ในหนังสือคือต้นหนเรียกผิดนะชีวิตจริงนี่คือเขาตังเรียกผิด
เอาเหรอในหนังสือคือต้นหนผิดเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้คือเขาตั้งผิด
ใช่พี่ต้นจะเรียกตุ๊กตาสลับชื่อมั่วกันไปหมดเลยใช่ค่ะเขาเริ่มคำถามแรกเลยเนาะ
อ๋อเหรอ เออมา
คำถามแรกเป็นพี่ต้นเหมือนกัน
ครับ
ตุ๊กตาหมูเบบของต้นหนอะจริงๆแล้วตัวที่พี่ต้นซื้อให้ชลธีอะมันคือตัวอะไรใครตอบได้อะ
อุ้ยข้างหลังนู่นเลยอ่ะ
เปเปอร์พิกถูกต้องค่ะ
มา เอาเร็ว ใครเนี่ย คนไหน
น้องถูกแฟนคลับ
เอา มาได้ไหม
ตอบได้
มารับได้ไหม มารับได้ไหมฮะ อ่ะอีกหนึ่งคำถามครับก่อนเลย เรามีคำถามจากนักเขียนสี่คำถามนะมา
อ่ะในกลุ่มเขาอะค่ะในต้นหนชลธีกลุ่มของพี่ต้นมีอยู่4คน ชื่ออะไรบ้าง อ่ะ
ใคร นู่นเราเห็นคนนู้นยกก่อนนู่นมาเร็ว
ฝั่งไหนก่อนฝั่งนู้นก่อนเอาฝั่งนู้นก่อนโอเคค่ะได้ค่ะชื่ออะไรบ้างคะ
มา
กลุ่มของเขา
ชื่ออะไรครับ มานี่เลยมานี่
อะไรค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตนิดนึงเราเดี๋ยวลองไป ชื่ออะไรครับ
สี่ค่ะสี่คนสี่คนแก๊งสี่ตัวร้อย
ไอ
พี่ไออ่ะยังไม่ถูกยังไม่ถูก
ที่ไหน
โอเคโอเคพี่ไหน
มีพี่ต้น
พี่ต้น
มีนาย
น้องนายน้องนาย
ใช่ค่ะแล้วก็ เออ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ อ่ะ เออ เออ
ผิดสองครั้งแล้วขออีกค้รั้งหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางนู้นค่ะ
โอ ยไม่ คนนี้คนไหน ฮะคนนี้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ อันนั้นสะพายกลุ่มเหรอได้ค่ะสี่คน
สี่คนเนาะ
สี่คนค่ะ
พระมีต้นหนมีไนท์แล้วก็มีเจ้านาย
ถูกค่ะครบสี่คน
โอเค รับเลยครับรับจาก ป๊อปนะฮะ
ให้สองคนเลย
ให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่
อันนี้ปลอบใจ
ให้ทั้งคู่
ให้
คำถามสุดท้ายจากนักเขียนครับ
คำถามสุดท้ายเป็นของน้องชนบ้างรถที่ ชลธีขับมีชื่อว่าอะไรคะ นมชมพูทางนี้ดังมาก
เฮ้ย อันไหน
เมื่อกี้ทางนี้ดังมากน้องหิวข้าวค่ะหิวข้าวเลย
อันนี้ดังอันนี้ดังก่อนใช่ไหมมา เอาน้องอีกครับ นี่คือตะโกนมาจากทางนู้นเลยนะตะโกนมาเลยนะโอเค
มาดังมาก
รางวัลต่อไปครับเป็นรางวัลเราจะแจกนี่ก่อนละกัน ให้เขาตังถามคำถาม ถามคำถาม ถามเกี่ยวกับตัว ชลธีเนี่ยก็ได้
ครับ คิดไม่ออก
อ่ะให้พี่นักเขียนช่วยให้พี่นักเขียนช่วย
ต้นหนสักรูปอะไรไว้ที่หน้าอกครับ
เอางี้อาจจะง่ายไป ความหมายของรูปอ่ะอันนี้
ความหมายของครับ
สักรูปอะไรที่หน้าอกและความหมายคืออะไรครับ ถูกไหมต้นหนคือคนเดินเรือส่วน ชลธีก็คือแม่น้ำ ความหมายของสัตว์
ความหมายของรอยสักพี่ต้นสักรูปอะไรนะคะ
สักรูปอะไรฮะ
สมอเรือความหมายของสมอเรือหมายความว่า
สมอเรือความหมาย
ยึดมั่นในรักเดียว
อ่ะอันนี้ถูก เฮ้ยอันนี้อ่านอันนี้แบบแฟนคลับจริงจังอ่ะเดี๋ยวให้ไปเลยครับรับกับน้องข้าวตังครับผมยึดมั่นในรักเดียว อันนี้อ่ะรับกับน้องปอนะครับ คำถาม อันนี้เราขอเป็นคำถามเกี่ยวกับหนังสือบ้างดีกว่านะครับคำถามจากน้องปอที่จะให้ถามนี่นะฮะเดี๋ยวผมแอบถามแทนแล้วกัน นามปากกาของนักเขียนชื่ออะไรครับยกมือฮะ อะไรนะไม่เหมือนทางนี้ตะโกนดังมากเลยนนทกร ฮะนนทกรถูกไหมฮะ
นนทกรค่ะนอหนู
โอเคนนทกรถูกมา
นอหนูตัวเดียวนอหนูตัวเดียว
โอเค ได้มาแล้วคำถามนี้ครับมีคำถามตัวนี้ฮะใหญ่สุดนะครับ เรามีคำถามพิเศษเรามีคำถามอันนี้รับก่อน คำถามสุดท้ายเดี๋ยวรับจากทั้งคู่เลยนะถือไว้ ฟังให้ดีฟังให้ดี ถามว่า หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดกี่หน้าฮะ ผู้เล่น เขามีคำถามพิเศษถามว่าต้นหนกับชลธีพักอยู่ที่ห้องหมายเลขอะไรครับ เฮ้ยคนนั้นยกได้ไหมเนี่ยไหนนู่นข้างหลัง
ข้างหลัง นู้นค่ะ
อะไร404
404ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
505ทางนี้ค่ะใครตอบเมื่อกี้ 505
505 505 ถูกไหมฮะ505ถูกไหม
ถูกค่ะ 505
ถูกต้องมาเลย เดี๋ยวไปอ่านเรื่องอะไรมา404ฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
นู่นคนไหนได้ คนที่เขียนคนที่ถือป้ายไม่ใช่หรอใช่ปะ คนนี้คนไหนใช่เราแหละ
โอเค
ใช่ มารับกับทั้งคู่เลยครับเชิญ505นะ505โอเคอ่ะรับเลย
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคนะขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะฮะนี่แหละยังไงเดี๋ยวให้แต่ละคนฝากผลงานหน่อยดีกว่านะครับเชิญเลยครับ
ครับก็ฝากต้นหนชลธีไว้ด้วยนะครับ ออน 13 พฤศจิกาครับ ทางช่อง GMM 25 แล้วก็ AIS Play ครับผม
ครับผมอ่ะบอสครับ
ครับก็ฝาก ซีรีส์ต้นหนชลธีเรื่องนี้ด้วยนะครับ เราทุกคนตั้งใจกันมากครับ แล้วก็ฝากพอสข้าวตังด้วยนะครับ
นี่ นักเขียนของเราครับน้องนัท
ค่ะก็ฝากผลงานด้วยนะคะ นอกจากต้นหนชลธียังมีเพื่อนๆเขาอีก4คนที่บอกไป ก็จะเป็นเรื่องของไอลงไหน เฉมเชยแล้วก็แนบเนียนนะคะ มีทั้งหมด4เรื่องด้วยกัน ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สนุกทุกเรื่อง
เย
confirm รับประกัน
้ อ่ะเราก็จะปิดท้ายด้วยการฝากหนังสือด้วยนิดนึงนะสำหรับต้นหนชลธีนะครับนี่สามารถไปซื้อได้นะครับที่บูธของสถาพรบุ๊กนะฮะ EB 20วันนี้ลด 15% นะครับก็เดี๋ยวต้องอ่านก่อนก็ได้เดี๋ยวรอดูนะฮะวัน13 พฤศจิกายนว่าเฮ้ยเราอ่านหนังสือไปแล้วเนี่ย ทั้งตัวป๊อตเองกับตัวข้าวตังเองจะถ่ายทอดออกมาตรงตามที่เราคิดไว้หรือว่าตรงตามหนังสือหรือเปล่านะครับสำหรับต้นหนชลธีนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งนักแสดงของเราและก็นักเขียนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับคุณเจติยาโลกิตสถาพรนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสถาพรบุ๊กจำกัดนะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับนักแสดงนะครับแล้วก็นักเขียนของเราด้วยนะครับเรียนเชิญครับผม
แต่ก่อนหนูที่หนูจะพูดไปโทรหาคอนเซอร์ใหญ่หนูเลือกที่จะถามเขาแล้วนะหนูไม่ได้แบบหนูไม่ได้รัดไปเลยนะ